อ่ะก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ที่เกาะร้างเหมือนเดิมว่าอยู่ในความอ้างว้างครับ ก็ ผมก็วางแผนอยู่2อย่างว่าจะจบคลิปยังไงครับ ก็แผนที่1ก็คือเป็นล่า Ender Dragon ให้ได้ กับแผนที่2ก็คือกลับไปที่ Overworld ให้ได้ ก็
ไม่ใช่โอเวอร์อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องรีบเลย
แล้วแต่หรือไม่ก็เราก็อยู่ในความอ้างว้างตลอดกาล
ต้อง ต้องแบ่งหินกันใช้อะตอนนี้ต้องแบ่งอุปกรณ์กันใช้อ่ะ
ก็ <coughs> ทีนี้
เอาไว้ไหม
ก็ขอไปล่า skeleton ตามเดิมครับ โอ้หมึกหมึกหมึก
เคียวตั้ง
สเกล
หมึกจ๋าหมึก
เคียว เอาแหละ
หมึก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 ตายซะ
วิ่ง
ของไม่ตกเลย อ่ะโอเค วัวไม่วัวไม่มีเลย
อ๋อรู้กระโดดไปนู่น
ก็ครับ
อีแบ่งที่หินมั่งนี่ โอ้ไม่แบ่งสักคนอ่ะ
โอเค
มันอดโคตรนะ
ก็ ซีดอ่ะหินเอาไปอ่ะเอานี่เอาไม้ไปซะโอ้ยจะตีกันทำไม
ตกไปตู้ ตกเรียงตัวเลย
ต้นไผ่ก็เหมือนเดิมก็เดี๋ยวผมไปล่า skeleton ที่เกาะนั้นก่อนก็เดี๋ยว
เอ๊ะเอะ
เก็บของก่อน ก็หวังว่าคงจะไม่มีใครมาโด อ่ะ
ไม่ห่วง กูเดี๋ยวกูโลกใหม่แบ่ง
ก็คาบเรือก่อนดีกว่าคาบเรือคาบเรือ1
ไม่ถึงขั้น
2
แบ่งกันใช้ดีกว่าไหม
อ่ะคาบเรือไปก่อน
เอออตรงนี้ทำไมวะบ้าน เรามีแค่นี้เหรอเนี่ยโอ้โหนี่ตั้ง64เอามานี่เลย
ก็คงไม่มีใครมาโดกินแอปเปิลก่อนไป
เอ้ยฟูดต้องมากินด้วยกัน
อ่ะใครหิวบ้างผมมีแอปเปิลอีก1ลูก
ไปล่าสเกลตั้งกันนะ
อ่ะก็ยังไม่หิวให้ตายก่อนต้องมีคนอดตายก่อนอ่ะหนึ่งคน อดตายคือแบบเกือบอ่ะ
ก็ทีนี้
มันต้องอดอ่ะมันต้องยอมคนหนึ่งอ่ะ
ก็ วางทุกอย่างไว้เอาไปแต่เรือกับดาบนะครับ ก็หวังว่าคงจะไม่มีใครมาโด
ดีนะ
ก็โอเคก็ไป
ไม่ทำมาด้วยระวังจะถูกด้วย
เกาะนั้นก่อน โอเคเราไปลุยเกาะจิ๋วๆเกาะนั้นด้วยดาบแค่ใบเดียว ดุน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 
ครับ
เอ้ยไม่มีแต่ creeper มี creeper เปล่าวะ ไม่มีอะไรเลยอ้างว้าง
มาพ่อมาเปล่าครับ
อ้างว้าง อ้างว้างเหลือเกิน อ้างว้างเหลือเกิน ไม่มีอะไรมาเลย อยู่กับความอ้างว้าง
ถ้าขุดไปขุดมามันไม่เจออะไรเลย
พ่อมาเปล่า
skeleton มันอยู่ไหน ไม่อยู่เลยแฮะ โอเคเกาะนี้ก็เป็นเกาะธรรมดาก็เก็บดินไปฝากพวกนั้นดีไหมเอ่ย
ห้อง
ก็ไม่ต้องเก็บแล้วก็
เจออะไรเลยดูดิ
เจอซีดก็
ขุดไปเถอะเพราะขุดเลือด
กลับไปก่อน
เออ
กลับไปเกาะเดิมก่อน
ขุดเลือด ไม่ต้อง
ดึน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 
เจอเหล็กคนนึงก็ต้องแบ่ง
ดึนดึนเอ้ยก่อนมีใครเจอเหล็กบ้าง
อันนี้ยังไม่เจอถ้าเจอก็ใช้ที่ขุดหินขุดเลย
โอ้ เมื่อก่อนในเรดาร์เราดูเหมือนว่าจะมี skeleton เอ๊ะมี creeper อยู่ใต้เกาะเราอะเบรกเบรกเบรกกำ
โอ้ เลย เอ๊ะเดี๋ยวลงเอ็กซเรย์ดีกว่าหาแร่แม่ง
อย่าลงอย่าลง
ขุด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 เลย หนึ่งสองสามสี่
แค่เรดาร์อย่างเดียวก็จะเกรียนอยู่แล้ว
โอ้ไม่เตียนพอ
เหมือนเราต้องเจอแบบ
ไม่ไหนไม่ต้องขุดใช้ไฟกูไหมเนี่ย
ก็เอาของคืนก่อน ก็แอปเปิ้ล
เฮ้ยน้ำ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 
ขุดอยู่ไม่ต้องห่วง
เอา
ขุดอยู่
สเติร์ดไปนิดหน่อย
โอ้กาเวลทำทะลุได้เลย
ก็
เฮ้ย
ไม่ได้
ข้างบนแล้วข้างบน
แต่เราไม่มีผมบอกคุณพี่
ไปเหมือนเดิมโอ้
ข้างล่างหาย
กระตุกกระตุก
เฮ้ย
อ่ะมาลงเหมืองกัน
ที่ขุดเหล็กได้ปะ
โอ้ ทอดทอดทอดลืมทอด
เอ๊ะคลิปอยู่แน่ตอนนี้ถ่ายอยู่ปะ
ถ่ายอยู่ครับ
โอ้เดี๋ยวค่อยตัดคลิปก่อนค่อยทำอย่างนั้น
ทอดทอดทอด
ไม่มีอุปกรณ์ขึ้นบน
อ่ะใครต้องการทอดผมแจกทอด
ผมมีมาอย่าง
โอเคไม่มีใครต้องการทอดผมก็ไม่แจกทอดละ ก็ขุดไปที่ Y12 กันเลย
มีสี่อันแล้วบอกไม่มี แล้วขุดตรงนั้นไม่ได้ขุดตรงนั้นไม่ได้โอกาสเจอสูง
รู้ได้ไงอ่ะ
เราจะแบ่งกัน
ก็มีแบบเห็นคนได้กี่ขุดนี้ที่ไรแม่งเจอเหมืองทุกครั้งเลย
ก็เจอดินอีกแล้ว
ขุดที่ไรก็เจอทุกครั้งขุดที่ไรก็เจอทุกครั้งแต่เปอร์เซ็นต์เจอก็เยอะเหมือนกัน เลยเลยเลย
อ่ะเจอเหล็กแล้วเจอเหล็กเจอเหล็กเหล็กเหล็ก โอ้เหล็กเหล็กทั้งนั้น
ดีดีดี
เหล็กเพียบเหล็ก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 
สุดยอด
อ้ายเหล็กอย่างน้อยก็ยังมีเหล็กขอไฟขอไฟ
เฮ้ยไปไหน
เจอเหล็กอยู่ โอเค
เจออะไรปะ
เจอเหล็ก โอเค
ไก่ลง
ขุดไปหมดแล้ว ก็
สุดยอด
จะเอาเหล็กไปทำอะไรดี
เหล็กเหรอ
A เอาไปทำถังน้ำ
ไม่รู้
B เอาไปทำดาบ C เอาไปทำที่ขุดต่อ
เออทำนี่ก่อน น้ำก่อนทำฟาร์มก่อน
ถังน้ำนะ
ทำโอ้ขุดแบบ
รู้เหมือนในเรดาร์เราข้างหน้าเรามีโอกาสที่จะเจอ creeper และ dungeon สูง
ไอ้ ถ้ามีพวก skeleton creeper อย่างเงี้ยอยู่แปลว่าต้องมีเหมือง
เปล่าไม่ใช่พอดีในเรดาร์เราตรวจพบได้
เฮ้ย
ว่าข้างหน้ามีเหมืองแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่ส่วนไหน
อืม
ว่าขอไฟหน่อย
ปักไฟใหม่โด
อ้าวโดก็เข้าตัวเราเหมือนเดิม
อืม ขุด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 เฮ้ยมันไกลเกินไปไหมวะ
ตอนนี้อยู่ที่ Y36
โอ้ไม่ต่างกันกับ35เลย ขุดนี้ให้เลย นี่นี่ ไม่ต้องแปะไฟ อุ้ยเลยตก
แบบอ่ะเจอโคครับ
ไม่แปะไฟอ่ะโอ้
โค เดี๋ยวเราค่อยแบ่งกันครับ ก็ขุดโคไปก่อน
โอ้ survivor ใช้ความแบบ
ถึงข้าว
ก็ต้องยอมรับเลยว่าผมไม่ค่อยจะได้เล่น Survival นานๆนะครับก็
นานๆครั้งก็จะ
ส่วนใหญ่ก็จะเล่น Creative นะครับก็ส่วนใหญ่ก็ ฝีมือการเล่นใน Survival ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็พูดอะไรเกี่ยวกับเซิร์ฟหน่อยเพราะว่า
ผมหิวปลาผมหิวปลาแล้ว
อันนี้ ผมก็มีเซิร์ฟเล็กๆอยู่นะครับ
ปลา
ก็ชื่อ XCGR ครับก็ตามใน XCGR TV เลยครับก็
ก็คือจะเปิด นี่กันทำ มาคลิปไม่เปิดทำคลิป
เนี่ยเฮ้ย
อยู่ล่างอยู่ล่าง
เป็นเซิร์ฟเล็กๆครับ ก็ไม่ค่อยใหญ่โตเลยครับ ก็ ทุกคนก็ไม่เกรียนครับ ก็อยู่กันอย่างมีสุข
ไม่ขออาหารหน่อยดิ
อยู่ดีมีสุขอ่ะเรามีแอปเปิลหนึ่งอันอ่ะเอามาดิ
มา
มา
ใครเหลือกี่หลอดให้คนนั้นกิน เอาไปงั้นก็เอาไปเพราะก็เหลือไม่กี่หลอดแล้ว
ขุดไปเรื่อยๆขุดขุดขุด
ขุดเหมืองด้วยกันเลย ไอ้ขุดแยกทางกันดิไปขุดทางซ้ายทางขวาที
ตอนนี้วัย21แล้ว
โอกาสเจอเหมืองเยอะแล้ว
เอ้ยในแผนที่มี creeper อยู่ข้างๆขุดข้างๆดีกว่าเผื่อจะมี
เร็วเร็วเร็วขุดเร็ว
เจะเล็กเจะเล็กเจะเล็ก
เจอแล้วเจอเหล็กเจอเหล็กกล้องน้องเจอเหล็กน้องเจอเหล็กเฮ้ยอย่าแย่งขุดอย่าแย่งขุด ให้ขุดคนเดียวให้ขุดคนเดียว
โอเคก็ เราก็ไปทางเดิมครับก็
แยก
เดี๋ยว
ขุดไปเรื่อยๆนะครับ
ก็เป็น8
ก็
อันอะ
บน
แบ่งกัน
เดี๋ยวเราเจอเหล็กอีกแล้วครับก็
โอ้ยมันเจอเหล็กกันทั่วๆไม่เจอคนเดียวเนี่ยโอ้ ทำไมพวกนี้อะไรเป็นอย่างนี้ทุกที
เจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้วก็
พี่ได้แกนพี่ได้แกนพี่ได้แกน
ได้เกียร์เอา
ตอนนี้มีเหล็ก7อันครับ
เฮ้ยไปบังทำไมกล้อง
มา
ได้เกียร์ได้เกียร์
เอารถให้ผมแบบ
7อัน7อัน
ไปรวมกันไปรวมกันไปรวมกัน
โอ้ที่ขุดหมดครับก็เดี๋ยวผมไปคราฟที่ขุดข้างบนต่อแล้วค่อยลงมาใหม่นะครับ
รถที่ผมเอารถ ไป
ก็เดี๋ยวถ้าเจออะไรคืบหน้าก็เดี๋ยวค่อยมาอัดรับชมกันต่อครับสำหรับ
แบ่งพี่
ตอนนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ครับขอบคุณครับยูฮู